เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่ในช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำไทยทุกคนของค่าย พี จี ก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดไลค์กดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปด้วยนะทุกคนก็ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยเข้าไปอัปเดตแฟนเพจ Facebook เท่าไหร่ก็ เดี๋ยวตั้งแต่วันพรุ่งนี้เฮียจะเริ่มเข้าไปกระตุ้นเริ่มไปอัปเดตแฟนเพจ Facebook กันนะทุกคนก็เหมือนจะมี พวก ชาว เอฟ ซี เข้ามากดไลค์กันเยอะละก็เดี๋ยวจะไปกระตุ้นเพจ Facebook บ้าง หลังจากเงียบหายไปนาน มาก็วันนี้อยู่กับทุน สองพัน บาทจัดไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุด หยุดอยู่ที่กลุ่มขมับอยากได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับ V สาม วันนี้อยู่กับตลาดแม่น้ำไทย มาดูกันว่าจะเป็นแม่น้ำไทยหรือว่าเป็นแม่น้ำเกลืออยู่นะทุกคน มันก่อนนี่โดนยับ ช่วงวันสงกรานต์มันก่อนที่เฮียจะ ไม่ได้เล่นมาสองสามวันสองวันมั้งทุกคนกับ Thai River Wonder เค็มจัดมาดูกันว่าวันนี้จะเค็มหรือเปล่าไป let's go อืม สิบสองหมุน สิบสองหมุน จ่ายหน่อยนะเพื่อนไป สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา จ่ายหน่อยเพื่อน น่วงไปหนึ่งทีก่อน อ๋อคนน่วงยับ กูว่าแล้วครับ การทำล้มเหลว reload หนึ่งทีอืมแค่เปิดตัวก็แบบมีปัญหาแล้ว แค่เปิดตัวมาก็มีปัญหาแล้ว น่าจะล้างไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ แค่เปิดตัวมาก็มีปัญหาแล้วโอ้ว้าวล้วนเลยทีนี้อนวงอีกแล้วครับ อืม เปิดตัวก็มีปัญหาแล้วครับ reload อีกหนึ่งทีโอ้โหหน่วงอะไรขนาดนั้น เปิดตัวก็มีปัญหาแล้วกูจะได้ตังค์ไหมเนี่ย อ๋ออ่านไม่ออกเหรอ เอ้าเดี๋ยวตัดกลับมาตอนที่เฮียอันนี้เสร็จแล้วนะทุกคนรอมัน reload อะไรแป๊บหนึ่งน่าจะมีปัญหาอะไรทางเทคนิคแป๊บหนึ่ง โอเคไม่ต้องตัดละมันกำลังอ่านมันได้ละ ไม่ต้องตัดอะไรสักอย่างแล้วทุกคนไปต่อ อย่าเพิ่งหน่วงนะกูขอร้องเออหน่วงแล้วจ่ายมันก็เอาอยู่เออหน่วงแล้วก็จ่ายอย่างเงี้ยเอาอยู่ อีอย่างนั้นเบื่อ อีอย่างนั้นเบื่อ ไหลสักนิดก็ไม่ได้ ถ้าหน่วงแล้วจ่ายก็เอาอยู่ Y ไกลๆ Y ไกลโพส อืม มานาวโอ้โห A มาไม่ถึงว่ะ เอ เจ แม่ง เป็นคนละตัวคิวแถวแรกขอร้องเพื่อน ไม่ให้ ขอคิวไม่ให้คี ขอคิวให้เคสุดยอดจริง Y แถวสามโอเคหมานาว แล้วก็พอ ไม่คอมโบอะไรเลย โยมบุ โยมบุแถวแรก ไม่มี ไม่ร้อยยี่ คูณสิบเอ็ดเข้าไปแล้ว น่าจะไม่จ่ายแล้วคูณเยอะแล้วไม่จ่ายแล้วทุกคน ฮึบอืมนั่นไง ไม้แรกตามสไตล์ค่ายพีจี เหมือนการเข้าฟีเจอร์เร็วนะตามสไตล์ค่ายพีจีคนไม่ค่อยจ่าย ดอกแรกก็ไม่จ่ายกูละ ไม่เป็นไรถือว่า ไม้แรกให้อภัย ไม้ต่อไปไฟเริ่มไหม้สบงอันนั้นคนละอันนั้นคนละตับ อันนั้นคนละตับ จะไปอีกสิบสองหมื่นสี่ตัว Let's go มาจะจ่ายไม่จ่าย ต้องจ่ายแล้วล่ะ ปั๊บเอา อืมแม่น้ำเกลือไทย โอ้โหใครทำเกลือคว่ำในแม่น้ำมันเนี่ยเฮ้ยโอ้โหวายอย่างนี้โอ้โหวายอย่างนี้ไม่ได้เล่น โอ้โหวายสี่ตัวสามตัวไม่ได้เล่นโอ้โหว้าวจนสุดเลยไหมล่ะ โอ้เอาจนสุดเลยไหมล่ะศูนย์บาทอะ โอ้มันจะเกินไปหรือเปล่าเฮ้ย scatter แตกในหรือเปล่า scatter scatter ไม่แตกในยังรออยู่อีกหนึ่งที ยังไงสิ มาไหมอืมแจวมาแจวจำจิกน้ำนิ่งไหลลึกจากกูเจ็ดบาทปะ คิวไปเต็มระบบ wise wise อย่างนี้ได้อยู่ โอเคไหลไปต่อห้าร้อยโอเคกูรอดตายแล้วทุกคนอืม อืมรอดตายแล้วครับ ไหลโชว์เข้าไป เดี๋ยวเฮียขอตอบอันนี้แป๊บหนึ่งนะทุกคนพอดีมีลูกค้าทักมา ทักมาได้จังหวะพอดีไปอีกสองหมุน โอเคมาสนาวมาหน้าไม่มีเอามาคีไปก่อน เออไหลไปอย่างนั้นละสวยๆมาสนาว มาสนาวไม่มี จัดมาเงินรางวัลตัวสามร้อยสามสิบแปดบาท ไปต่อ พอหมด ถือว่ารอบนี้ใช้ได้ทุกคน รอบนี้พอใช้ได้ จัดไปเงินรางวัลละหนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกบาท หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบหกบาท ถือว่าพอใช้ได้ แต่กำไรยังไม่มีคืนทุนมาให้ถามว่าไปต่อไหมไปสิครับรออะไรอ่ะ ไปสิครับรออะไรอ่ะ สี่ตัวเหมือนเดิมสิบสองหมุน Let's go ถือว่าให้รอบหมุนเยอะอยู่นะสี่ตัวสิบสองหมุนบางที่แม่งให้แพ้แปด แต่เพราะมันว่าวอย่างนี้มันก็เลยให้เยอะ มันว่าวอย่างนี้ไงมันเลยให้เยอะชมไม่ได้เลยทุกคน อือหือว่าวจนสุดเลยไม่ได้สอง เอ ไป โอ้แล้วตัวแพงขั้นอะไรขนาดนั้น ที่ให้เยอะเพราะมันจะจ่ายกูสี่บาทนี่ไงรอบหมุนอ่ะ อืม ลุ้นอะไรดีล่ะกูเอาไว้แถวสี่อ่ะ มาสนาวแถวสองอืมมาสนาวเอแถวสามไม่มีลงแถวสองซ้ายเอกูเยี่ยมจริงๆจ่ายกูสามสิบสองบาทปะล่ะ โอ้โหรออะไรล่ะครับ รออะไรล่ะครับ เมื่อกี้ได้พันสามรอบนี้ได้สามสิบสอง สุดยอดไปเลย ยอดไปเลยมหัศจรรย์แม่น้ำเกลือไทย ไปต่อ อย่าได้รอไปต่อ ไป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  เฮียปรับเทอร์โบยังวันนี้ สิบสองหมุนเหมือน เหมือนเดิม ปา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 ขอดีๆหน่อยดอกแน่สอง โอ้โหวายวายวายยังไม่ได้เล่นนะวายแถวสองมาสนาวเต็มๆมา แล้วก็โอ้ มานาวหนึ่งทีแล้วก็โอ้โหมึงอะไรขนาดนั้นตัวแพงแถวสองแถวสามมันเยอะจังวะปลาหมึกเนี่ย ฮะ ปลาหมึกคือมันหนักแท้คือมันเยอะแท้ โอ้โหมาขัดขวางความเจริญเกิน คิวแถวแรก คิวแถวแรกไม่มี สิบก็ไม่มีโอ้ ยิ่งเล่นยิ่งเน่าคืนทุนมาไม่ยอมออก ยิ่งเล่นยิ่งเน่ายิ่งเกลือ สิบไหลไปต่อสวยสวยตรงไหนเนี่ยไม่มีตัวอะไรไหลนะทุกคน แถวสองนี่คือตัวแพงล้วน ตัวแพงล้วนเลยไม่ได้ขยับนะ อืม เมื่อกี้จ่ายสามสิบสองรอบนี้จ่ายร้อยยี่สิบเจ็ด อืมเอาเข้าไป ใครมาทำเกลือคว่ำในแม่น้ำเฮ้ย เค็มปิด เค็มจัด เค็มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วไป โอ้โหรอบนี้ทิ้งทวนหรือเปล่าไม้สุดท้ายสิบหกหมุน ทิ้งทวนหรือเปล่าสิบหกหมุน let's go พอเถอะสิบหกหมุนขนาดนี้แล้วก็ได้สอง อึ๊บ โอ้จ่ายมะนาวมาก่อน รู้สึกเหมือนจะกระอักเลือด ว่าวอีกแล้วเอารอบหมุนมาว่าวมาเนี่ย เกแถวสามไม่มี ไม่มา ซักเตือ อืมเอารอบหมุนมาว่าวแท้ๆ เอารอบหมุนมาว่าวแท้ๆสิบหกหมุนก็ไม่ได้ช่วย อืมจ่าย เอ สิบไหลมาต่อสวยงามอย่างนั้นสิพ่อ แต่ Wise Wise ไม่มีเลยนะ Wise อืม สิบหกหมุนไม่ได้ช่วยอะไรบอกเลย ได้ประกาศต่อโอเคหมาม่วงไม่มีแล้วหมาม่วงได้ A แล้วก็หมดละละ ตัวแพงทั้งนั้นทั้งปลาหมึกทั้ง อะไรนะอันชันเข้ายากทุกตัว อืมไม่ต้องลุ้น สิบหกหมุนเอามาว่าวล้วนทีหลังไม่ต้องเอามาเยอะถ้าจะมาว่าวขนาดนี้นะ จัดไปร้อยสามสิบแปดบาท ถ้าจะเอามาว่าวทีหลังไม่ต้อง ขอน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ว่าวแบบว่าวจัดทุกคนสิบหกหมุนคือว่าวทุกดอก เออสุดจะทน น้ำนี่มันเค็มซะเหลือเกิน โอเควันนี้เฮียก็พาพวกเองมาวาร์ปอยู่ที่เกม Thai River Wonder มหัศจรรย์แม่น้ำเกลือไทย ขอตั้งชื่อให้ใหม่เลยแล้วกัน ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันทุกคนก็สำหรับวันนี้ เฮียต้องขอตัวลาไปก่อนละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่นโอ้ยเค็มซะเหลือเกิน